อู่เทพเจริญรถพ่วงถูกไหมครับ ไม่ใช่เทพเวลานะ เทพเจริญโอ้ยจะมามาประกาศเจ้าไหนเนาะผู้ประกาศให้ตาว่าอู่เทพเจริญรถพ่วงครับพร้อมแล้ว ขออนุญาตนับนะครับ ห้า สี่ สาม สอง
หนึ่ง
อู่เทพ สุดยอด สุดยอดครับสุดยอดแล้ววันนี้
ยศยอดเขาตีขาแล้วนอกบัน ของไอ้แสนเอ้ยลูกหลานหอดย่ามเหตุในเหตุหน้าแล้ว
ตามไล่ ลงสีข้าวรัฐกิจสองร้อยเท่าไรก็ครับว่าหัน
ลืมแล้ว
สองเก้าศูนย์เอาไล่สองเก้าศูนย์ไล่พงศกรสามหนึ่งสาม
ไปแล้ว
อู่เทพเจริญครับแล้วจะต่อด้วยอาลาดินว่าบ่เทพเวลาพนะเพิ่นมาบอกว่าอู่เทพเจริญ แม่นผู้เฒ่าหูว่าดีตัว
ตอนนี้
อ่ะแนมซอยกันเด้อแนมซอยกันอู่เทพเจริญ
ตอนนี้สังเกตว่าพี่น้องสายตาทุกคู่ มองไปที่บั้งไฟตอนนี้ยังไม่ได้ขาดสายตาเนาะ
พี่น้องทั้งแหงนดูทั้งมือชี้ครับ
อายุสื่อไหนสี่กันนะสี่กันนะ
อ่าพี่น้องตาม
อ่าตอนนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าองศานะครับ
ครับ แปดโอแปดสิบพอแล้วคันซี่ยังไงครับเอาพี่น้องซี่กันไปซี่กันมามันก็จะเห็นเองครับโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวฉันจะซี่คืน
อ้าว ไหนล่ะ อ้าวอาลาดินเตรียมขึ้นเลยเด้อ อ้าวมาแน่นอนครับกัน
บังบังต่อไปเป็นของอลาดิน
ครับ
ของน้องขุนเขา
ครับผม
นะครับ เทพเจริญรถพ่วงคือสองรถนะครับเพราะมุ่งหน้าไปวาปีปทุมจะดู
อยู่ขวามือ
เลยเลยโชคเจริญไปจะอยู่ขวามือนะครับ
ครับ
รถพ่วงรถดำรถห้างเชิญเข้าไปติดต่อมองหัน
ครับ
ราคาเป็นกระเดงนะครับเป็นกระเดงยี่หลีนะครับนี่ก็คือผู้ใดมาอยู่แถวนั้นเล่านี่โอ้ย
เจริญ
บ่ได้ว่า